I'm in another way And find a reason for me ขอเสียงปรบมือดังๆเลยนะครับกับทีม M a n N ครับวสวัสดีครับพักเหนื่อยกันก่อนนะครับตอนนี้ว่าใช้พลังไปค่อนข้างเยอะทีเดียวนะฮะพร้อมเพรียงมากนะครับเก่งมากแข็งแรงมากด้วยนะฮะขอให้โชคดีและกันถูกใจท่านคณะกรรมการนะครับเริ่มต้นที่ครูอินครับเชิญครับถ้าเราจะเต้นขนาดนี้สะบัดขนาดนี้ตีลังกาขนาดนี้เราต้องรวบผมให้หมดเพื่อให้มันเห็นบอดี้ทุกส่วนของร่างกายว่ามันพร้อมกันขนาดไหนนึกออกป่ะตอนนี้ผมของพุกหนู บทบังทุกอย่างหมดเลยในสายตาของครูนะมันบทบังความพร้อมมันบทบังบอดี้มันบทบังแขนบทบังขาบ,บทบทบางหน้ามันทําให้ดูหนูเต้นแล้วไม่พร้อมเลยลูกนอกนั้นครูชื่นชมหมดแข็งแรงเก่งจุดยอดขอบคุณครูอินครับต่อมาครับที่ม